มึงด่าอีนุ่นแทบเป็นแทบตาย
กินยากเนี่ย
พอเช้ามา มึงบอกว่าทุกคนอย่าไปด่านุ่นนะ เดี๋ยวพี่อ่ะจะทักไปหานุ่นดำดง
นัด
แล้วพี่อ่ะ
ซื้อไฟอ่ะ
จะเป็นกาวใจให้นุ่นเอง กับดำเอ่อให้นุ่นกับน้ำหนึ่งเอง รับบทเป็นกาวใจเมื่อคืนมึงยังอีกเรื่องหนึ่งอยู่เลยแล้วมึงก็มาปล่อยให้กูโดนด่าอยู่คนเดียวทั้งๆที่เมื่อคืนน่ะคุยกันแล้ว เป็นคนรู้เห็นเป็นคนเป็นใจกับกูแท้ๆ นะ ว่าเออให้มันได้ออกมาพูดส่วนถามว่ากูเป็นกลางไหม มันไม่มีหรอก ที่จะบอกว่ากูเป็นกลางในเมื่อกูแอบไลฟ์ของหนึ่งจนกูต้องขอโทษหนึ่งเนี่ย แต่กูก็อยากให้เห็นอีกมุมหนึ่ง เพราะอีหนึ่งมันไม่ได้มีด้อมหรืออะไร กูอยากให้ทุกคนได้ฟังในสิ่งที่แบบว่าไม่คิดว่ามันจะได้พูด ไม่คิดว่ามันจะพูดออกมาถามว่ามันจะออกมาไลฟ์ร้องห่มร้องไห้ไหมกูถาม ไม่มีทาง ไม่มีทาง เพราะมันปกป้องจนนาทีสุดท้าย ไม่มีทางเด็ดขาด นะ ส่วนนุ่น กูไม่รู้จักส่วนตัว แต่ถ้ามีใครสักคน ที่มาแต่งหน้าช่างเดียวกับแม่กู แล้วว่าแม่กูว่า จะเข้าฉากร้องเพลงเป็นคนแรกเหรอถึงต้องแต่งหน้าก่อนอะ ซึ่งกูไม่รู้ว่าจริงเท็จนะ ซึ่งกูไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จ กูไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จ เพราะว่าแม่ของน้ำหนึ่งร้องไห้ แต่มันเป็นไปได้ว่าอาจจะพูดเล่น แต่เก็บไปพูดเล่นกับแม่มึงไม่ต้องพูดเล่นกับแม่กู
พี่เอากี่หลอดแล้วพี่
โอเคไหม
หลอดนะ
มันหลอดเท่าไหร่
โอเคไหมเลยา
เจ็ดบาท
ถ้ามึงออกตัวว่าเขาแค่พูดเล่น ถ้างั้นขออนุญาตนะคะเก็บไปเล่นกับแม่มึงไม่ต้องมาเล่นกับแม่กู
ไอ้เมื่อกี้พี่ไปซื้อ ไอ้หลอดหลอดนั้นมันแพงหลอดนั้นหลอดร้อยสี่สิบ
โอเคนะคะ
สามหลอด
เนาะเรื่องราวดีๆเวอร์
แล้วก็ปูนก็หมดไปแบงค์ห้าร้อยใบ
นะคะ
ที่ เอามาห้าร้อยมาแล้วเดี๋ยวทอนให้
ไม่สืบไม่สืบไม่สืบ
เผื่อ
ก็กูบอกแล้วไงว่า
เผื่อมันเกิน
กูไม่รู้ว่าพูดจริงหรือเปล่า
ซื้อแค่ยี่สิบ สิบหลอด สองร้อยสิบบาท
แต่ไม่ว่าจะพูดจริงพูดไม่จริง หรือ จะบอกว่าแค่พูดเล่นสำหรับกู ถ้าสมมุติมีคนกูกูพูดสมมุตินะกูไม่ได้หมายถึงว่าเขาพูดกับแม่กูกูพูดว่าถ้าสมมุติ มีคนมาพูดกับแม่กูแบบนี้ จริงๆ ฟังดีนะครับ ฟังดีนะครับ ฟังดีนะครับว่ากูไม่ได้ด่านุ่นดำดงนะครับ ต้องฟังดีๆนะครับ กูบอกว่าถ้ามีคนมาพูดกับแม่กูแบบนี้จริงๆ แล้วแม่กูร้องไห้ แล้วพอกูไปถามแล้วเขาบอกว่าเขาพูดเล่น กูก็จะบอกเขาว่าเอาไว้ไปพูดเล่นกับแม่มึง อย่าพูดเล่นกับแม่กูแบบนี้ใช่ ช่วยฟังดีๆแล้วถ้าจะตัดไปลงก็ลงให้ครบนะครับ นะครับเพราะกูไม่กล้ายุ่งหรอกครับ นะ กูไม่กล้ายุ่งหรอกครับกูไม่กล้ายุ่งตั้งแต่แรกเลย เพราะกูรักสอนราม ตั้งแต่แรกกูเลี้ยงของกูมาตั้งแต่เจ็ดขวบ เขาน่าจะพูดประมาณว่าแต่งหน้าแล้วออกไปร้องเพลงคนแรกเลยแม่แซวอย่างนี้หรือเปล่าคะอันนี้ไม่เข้าใจเข้าข้างใครพี่ไม่รู้ไง พี่ไม่รู้ พี่ไม่รู้ พี่ไม่รู้ไงลูกพี่ถึงได้บอกว่าพี่ไม่รู้เขาคุยกันแบบไหนแต่ถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องที่เออเออ เราฟังฟังมา พร้อมๆกันแหละเนาะว่าพูดแบบนี้ถ้าเราโดนพูดกับแบบนี้กับแม่เราเราแค่คิดย้อนกันถ้าว่าแม่เราโดนแค่นั้นเอง เออแต่ว่าในเรื่องของเขาพูดแบบไหนเราไม่รู้ไงลูกเราถึงบอกว่าทุกคนต้องไปรอฟังนุ่นนะ นะ ทุกคนต้องไปรอฟังนุ่น อืมแต่สำหรับพี่อ่ะเหมือนบอกว่าเขาแค่แซวๆกันแม่ใครอย่ามาแซวแม่กูอย่างนี้นะ อย่าแซวแม่กูอย่างนี้เด็ดขาด แม่กูอายุเยอะกว่าแม่มึงอีก ใช่ใช่ถ้าเป็นพี่พี่จะเป็น feel นี้สมมติว่า มีคนมาแซวแม่พี่แม่พี่จะเจ็ดสิบอยู่แล้ว แล้วคนแซวเนี่ยอายุเท่าพี่อายุน้อยกว่าพี่อีกเป็นสิบปี แล้วแซวแม่พี่แบบนี้ เออ จบ ดังนั้นเราไม่รู้ว่าข้างในเขาเป็นอะไรกันเราไม่รู้ เราไม่รู้เราพูดถึงแค่ว่าคุณบอกว่าเขาแซวกันอย่างนี้แหละแม่เออก็ปล่อยให้เขาแซวกันแต่ใครอย่ามาแซวแม่กูกูพูดถึงตัวกูเอง เข้าใจยัง ใครเป็นนางฟ้าก็ให้อยู่แบบเงียบๆออกไปแบบเงียบๆแล้วก็ทำตัวเป็นคนดีออกแบบเป็นเงียบๆไม่ต้องพูดอะไรเลยถ้าไม่รักกันไม่ชอบกันแล้วก็ขอให้ออกไปเงียบๆอย่าละลานกันอืมถูกถูกใครอยากเป็นนางฟ้าเป็นเลยถ้าแต่ถ้าเป็นกูกูไม่เป็นหรอกนางฟ้าอีดอก สารพัดพิษ อันนี้กูพูดถึงกูนะกูพูดถึงกูกูพูดถึงกูกูไม่ได้ว่าใครกูพูดถึงกู อันนี้กูพูดถึงกู กูไม่ได้พูดถึงคนอื่นกูพูดถึงตัวกู นะเราเลี้ยงสอนรามตั้งแต่ฟันฟันหลอเจ็ดขวบอะ แม่แก้วเนี้ย ใช่ไหมล่ะ อืมอันนี้กูพูดถึงตัวเองนะกูพูดถึงตัวเอง กูพูดถึงตัวกูใครอยากเป็นนางเอกทะเลาะกับใครเลิกกับใครมึงเลิกกันไป อยู่ไม่ได้มึงออกจากกันไปนู่นนี่นั่นมึง เชิญออกไปแบบเงียบๆไม่พูดไม่จะเชิญ กูไม่ทำแบบนั้น นะ กูไม่ทำแบบนั้นกูอยู่กับชีวิตจริงถ้ามึงอยากเป็นนางฟ้านี่แนะนำนะนั่งสมาธิ อังคารกับเสาร์ชีวิตจะได้ดีไปนั่งสมาธิป่าช้า นะตัดแล้วถึงทางโลกทำงาน ตกเย็นวันอังคารสมาธิ วันเสาร์สมาธิ วันอาทิตย์กินเจ นะ นะ จบโอเคไหม ใช้ชีวิตแบบนั้นซะคนตื่นทำนะ อืม ไม่ใช่อะไรๆก็มันจะมาลงที่กู นะ เอะอะมาลงที่กูไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปเหอะไปเหอะ นะไปเหอะ เออ เอาชีวิตจริงเอาเรื่องจริง ไปเหอะ มันเป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็เลิกโยงเหอะพูดเลิกพูดสักทีเถอะว่าเขามีผัวแล้วรับไม่ได้แล้วโอ้ย <coughs> ไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เขามีผัวมาตั้งนานแล้ว ไม่เกี่ยว โฉนดที่ดินพี่ก็ไม่รู้หน้าอย่างลาว หมายถึงกูหน้าอย่างลาวแล้วขอบคุณครับคนลาวหน้าตาน่ารักมากเลย แต่กูไม่ปักหมุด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 มึงหรอกนะ ไม่อยากเอาแสงให้ เพราะว่ามาหาแสง นะครับ การที่จะปั้นตัวตนสร้างตัวตนน่ะมันมีวิธีเยอะมันไม่จำเป็นต้องมาด่าคนอื่นแล้วก็ให้เราแบบว่าไปปักเพื่อที่แบบว่าคนจะได้เข้าไปส่องโปรไฟล์ว่าหน้าตาเป็นยังไงเพื่อว่ายอดวิวมันขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามันไม่จำเป็น นะครับแล้วการที่ด่าว่าหน้าอย่างลาวคุณรู้ไหมคนลาวหน้าตาดีมากและยิ่งในบาร์โฮสลาวนะผู้ชายแบบ number one เวอร์แล้วผู้หญิงลาวตัวขาวเล็กๆน่ารัก จริงฉันชอบนะ คนลาวน่ารักมากแล้วคนลาวสวยผิวพรรณดี สบายดีจ้า สบายดี ผู้สาวลาว แล้วก็อัน อ้ายลาวเนาะ สกันดอนเมืองฝักเนื้อฝักโตจ้า หนูก็คนลาวสบายดีจ้า สวัสดีทู คือเรื่องเรื่องเรื่องงวดรถพี่พี่ไม่พี่พี่ไม่ทราบนะมันก็ทราบตามที่ทุกคนเห็นในคลิปนั่นแหละ นะเรื่องงวดรถอะคือเหมือนกับว่า เออ ถามว่างวดรถขาดอีกเท่าไหร่ผ่อนมาแล้วสี่ปีเขาบอกว่าขาดเจ็ดแสน แต่ พี่ชายเขาอะบอกว่าสองแสนเอง แต่เขามาหลอกน้ำหนึ่งว่าเจ็ดแสน เนาะ ซึ่งน้ำหนึ่งก็ให้เป็นของขวัญวันเกิดก็ให้ไปล้านนึงจะได้ไปปิดงวดรถเจ็ดแสน แต่มารู้ที่หลังหรือยังไงเนี่ยแหละว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่เจ็ดแสนมันสองแสน อืมประมาณนั้นแหละ อันนี้พี่ไม่ทราบนะ อันนี้พี่ไม่ทราบจริงๆอันนี้พี่ไม่ทราบจริงๆว่าว่าว่าอะไรยังไงนะอันนี้ก็ได้ยินพร้อมๆกันนั่นแหละค่ะ อืมค่ะไม่ทราบจริงอันนี้พี่ไม่ทราบจริงๆ อันนี้พี่ทราบคร่าวๆมาแค่นี้ ค่ะ อันนั้นพี่ก็ไม่ทราบอีกเหมือนกันค่ะ อันนี้คือหนูไม่ชอบอะไรเขาส่วนตัวหรือเปล่ามีแผนออกจากคณะเก่าสารพัดผิดจริง อันนี้หนูชอบไม่ชอบเขาเป็นการส่วนตัวหรือเปล่าคะ พนา พนาธรรัตนพิรม หนูไม่ชอบเขาเป็นการส่วนตัวหรือเปล่าพี่เห็นหนูพิมพ์ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆ เออ คือเดี๋ยวเขาคงต้องเคลียร์กันน่ะ เขาคงต้องเคลียร์กันในในส่วนนั้นน่ะนะเรื่องสมบัติพระสถานใดๆเขาคงต้องเคลียร์กันนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องแค่การงอนกันหรืออะไรกันหรือเปล่า เนาะ อย่างที่บอกอ่ะเดี๋ยวเราก็เป็นหมากันอีกกูถึงได้บอกว่า ป๊าป๊า ไออาร์ต น้ำมะพร้าวกูอยู่ไหน ตู้อะไร เอามาให้กูกินตอนนี้ครึ่งแก้ว ที่รักหนูพูดเล่นนะที่รักเอาหนูครึ่งแก้วนะคะขอบคุณค่ะหนูรักที่รักมากเลย หนูแค่แกล้งด่าที่รักเฉยๆจริงๆตัวจริงหนูไม่ด่าแบบนี้หรอกหนูคนน่ารักมากเลยครับ เรื่องรถพี่ไม่ทราบจริงๆ คือมันเป็นเรื่องที่เขาเขาเขาต้องต้องต้องเคลียร์กันนะครับ เขาต้องเคลียร์กันนะสำหรับเรื่องแบบ อันนี้อันนี้พี่สามารถถามหนึ่งได้ไหมคะ อันนี้ทุกคนแท็กไปไปหาหนึ่งแล้วอะเนาะเออ โฉนดคือของพิรดาทั้งหมดค่ะ อ๋อ เออเออเออ ดื่มน้ำมะพร้าวล้างพิษ โดนพิษไปเยอะ พิษเสือก แล้วเรื่องรถล่ะคะใจรักภักดีแป๊บหนึ่งนะลูกนะเรื่องรถล่ะคะ รถนี่โอนให้เขาหรือยังเอ่ย ชื่อซื้อชื่อเขาแต่แรกอืม อันนี้อันนี้อันนี้ถามนะถามนะสมมติว่าสมมติว่าสมมติว่า สมมติว่าป้าป้าป้าขอขอลิปสติกหน่อย สมมติว่าน้องสมมติเลยนะสมมติว่าน้องมามาขอโทษอะไรอย่างเงี้ย จะยังไง เออจะยังไง จะยังไง
ในในห้อง
มันจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดไหม กินอาหารหมาอยู่ค่ะ อาหารหมา ให้อภัยต่างคนต่างอยู่เนาะอืมอืม เหมือนพี่อยากให้อภัยแต่ต่างคนต่างอยู่ อืม ก็ขอโทษกันก็ให้อภัยกันอะเนาะ แล้วแล้วไม่ติดต่อมาหรือยัง น่าจะยังนะเพราะว่า เพราะว่าเห็นเห็นพวก เอฟ ซี เอาไปลงด่าฉ่ำเลย อืม อืมเพราะว่า ก็งงอยู่ว่า เอฟ ซี ช่องช่อง เอฟ ซี อะนะคะไปเอาข้อมูลมาจากไหน เรื่องที่ จ้างคณะพ่อแล้ว แล้วพ่อไปไม่ได้ถ้าไม่มีนุ่น เพราะนานๆพ่อจะได้งานสักที นี่พี่ถามเลยนะ ถ้าพี่ถามมาคนเสือกถามต่อได้ไหม อ่ะมีใครอยากเสือกต่อไหมอ่ะ ถ้าเสือกต่อจะได้ถามต่อ แล้วก็ เชิญเชิญอยากไปแขวนก็ไปแขวน กูถามเรื่องเดียวอ่ะกูถามแค่เรื่องเดียว คณะลิเกของพ่อเนี่ย คืองานน่ะ นานๆมีทีถูกไหม คณะของนุ่นก็ส่วนคณะของนุ่น คณะของพ่อก็ส่วนคณะของพ่อกูพูดถูกปะ อันนี้ใช่ปะอันอันนี้ใช่ใช่ไหม ก็ถ้าอีเฟิร์นรู้ว่าน้ำหนึ่งจะออกมาไลฟ์เองอีเฟิร์นไลฟ์ทำไมไลฟ์พูดว่ากูหิวแสงทำไม ในเมื่อมึงกับกูเนี่ย วางแผนร่วมกันแท้ๆ อืม อืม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  อืมอืม อ่ะเรื่องงานนะ เรื่องงานนะคะ เจตนาเขาต้องการจ้างพ่อแบบไม่มีนุ่น เขาไม่ได้ต้องการจ้างพ่อโดยที่มีนุ่น แชทหลักฐานคือ วันที่ห้าพี่หางานพ่อมาแก้บนนะ นุ่นไม่ว่างไม่เป็นไร นุ่นเที่ยวไปเลย ปู่ท่านให้เลิกพี่มาพี่คุยกับเรียบร้อยแล้ว เอาคนที่อยู่เล่นได้ไม่มีปัญหาเลย คือไม่ใช่ว่าจงใจจ้างในวันที่นุ่นไม่ว่างเขาจงใจจ้างแบบไม่มีนุ่นเพราะงานพ่อไม่ค่อยมี แล้วเขาก็ยังถามต่อว่า เอ็งไม่ว่างเนี่ยพ่อก็รับงานไม่ได้หรอ เขามีแชทเขาแคปแชทมาเลย เขาก็บอกว่าใช่ครับ เจตนาเขาต้องการจ้างพ่อเขาไม่ได้ต้องการจ้างนุ่นเพราะนุ่นไปเที่ยว เออ นั่นแหละ นั่นแหละ คณะพ่อนุ่นมีนุ่นเป็นนางเอก ถ้าไม่มีนุ่นจะเล่นยังไง พ่อน่ะ เขารับงานแบบไม่มีนุ่นค่ะ เขาก็เคยรับงานแบบไม่มีนุ่น แกมันถึงได้จ้าง ที่มันจ้างอ่ะ เพราะพ่อเขาก็รับงานแบบไม่มีนุ่นเออ แล้วตอนเนี้ยพอเขาจะจะจ้างงานที่ไม่มีนุ่นน่ะทำไมถึงจ้างไม่ได้ อืม เออ เข้าใจยัง แล้ว เอ็น เอฟ ซี ไปลงอ่ะไปลงอีกแบบไปลงคนละเรื่อง อืม เขาเลยเปิดแชทให้ดูได้ไง ต้มเผือกใส่ปลาไหล เย็นนี้ทำต้มเผือกใส่ปลาไหลกิน ก็นี่ไง ก็นุ่นไม่ให้มาไง เขาก็บอกอยู่ว่านุ่นบอกว่านุ่นจะไปเชียงใหม่แต่เขาบอกว่า คณะพ่อ เล่นแบบไม่มีนุ่นก็ไม่ได้หรอแล้วนุ่นเลยตอบเขาว่าใช่ค่ะไม่ได้ อืม อ่ะเอาไม่ไม่เป็นไร พี่ว่าเอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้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  เอาอย่างนี้ฟังนะ ไม่เป็นไร
อาที่ตังทองที่วางไว้นะ
เพราะพี่มองว่าทุกคนไม่ได้ เลือกที่จะฟัง นะคะ ทุกคนอย่างพี่พี่ก็เลือกที่จะฟังฟังแล้วพี่ก็เล่า เล่าต่อ นะคะพี่เลือกที่จะดูหลักฐานแล้วพี่ก็เล่าต่อโดยที่พี่ไม่ทราบว่าจริงเท็จแค่ไหนนะอันนี้เราก็ต้องรอฟังอีกฝ่ายหนึ่งพี่หมายเหตุไว้ให้แล้วนะครับ พี่หมายเหตุไว้ให้แล้วนะครับเราก็รออีกฝ่ายหนึ่งแต่อันนี้ที่ตอบประเด็นนี้เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งทางฝั่งของด้อม เอฟ ซี เอฟ ซี มาลงประเด็นนั้น เอฟ ซี ลงประเด็นนั้น เราก็เลยตอบประเด็นนั้นให้ว่า ก็ในเมื่อบอกว่าอ้าวแล้วมึงมาตอบทำไมไม่เจ้าตัวตอบอ้าว ก็คนลงไม่ใช่เจ้าตัวเหมือนกันนะคนลงก็เป็น เอฟ ซี อ่ะกูก็ เอฟ ซี น้ำหนึ่งอ่ะ กลุ่มแฟนด้อมมึงยังลงได้อ่ะ กูก็ลงตอบให้มั่งอ่ะ ตอนมึงลงอ่ะมึงบอกว่ามึงลงมึงรัก มึงเลยลง พอกูลงตอบแทนมึงบอกกูเสือกอ่ะ อะไรยะไม่เท่าเทียมเลยอ่ะไม่เท่าเทียมเลยอ่ะ พอกูลงมั่งอ่ะมึงแขวนว่ากูเสือก ที่พวกมึงลงอ่ะพวกมึงบอกพวกมึงชี้แจงอ่ะชี้แจงอ่ะ พอกูมาตอบแทนมึงบอกว่าตอบแทนทำไม ก็ให้น้ำหนึ่งมาตอบเองเลยสิฮ่านั่นแน่นั่นแน่ พอกูด่าบอกว่าเอ้าไปเอาข้อมูลมาจากไหนเนี่ยอ๋อคิดเอาเอง ใครเล่าให้ฟังข้อมูลไม่ตรงนะนี่เรื่องตอแหลนี่เรื่องไม่จริง ก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้ก็เลยลงแทนให้ตอบแทนให้เอ๊ะหาที่มาที่ไปไม่ได้มึงลงอะมึงยังไม่ว่ามึงเสือกเลยอะ แล้วมึงไม่รับด้วยมึงเอาข้อมูลมาจากไหนมึงไม่บอกด้วยมึงบอกว่ามึงลงจากความรักแล้วก็ลงจากสายตาที่มองเห็น ลงเป็นเรื่องเป็นราวเลยอะพอกูออกมาตอบเดี๋ยวมึงแฝนกูวันนี้แหละออกมาเสือกชื่อน้ำหนึ่งเหรอออกมาเสือกทำไมตอบทำไมโดนมดโดนมดกูอะโดนมด โธ่ โธ่ กูชินนะชินนะกูชินนะ เรื่องจริงเลยเฮ้อะเรื่องจริงเลยเฮ้อะ โธ่ กูด่าให้ล่วงหน้าเลยมึงยังไม่ต้องแขวนกูหรอก กูแขวนตัวกูเองเสร็จแล้วกูรู้หมดแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น อืม เมื่อเช้ากูก็รู้ อืม เจ๊ไปทุกวงการจริงๆมึงก็อยู่กับกูทุกเรื่องเหมือนกันอีจา มึงก็ยังไม่สำเนียกเลยว่ามึงเป็นคนเสือกมึงก็ต้องสำเนียกด้วยว่ามึงเป็นคนเสือกเหมือนกันเพราะมึงก็เข้ามาทุกไลฟ์ ปะโท มึงก็ยังไม่สำเนียกเลยมึงตามมาดูกูอ่ะเพราะอะไร อาราเล่จัดการดิ ตะโท ต่อคิวเสือกอยู่ด้วยกันแท้ๆคนนั้นพิมพ์คำถามคนนี้พิมพ์คำถามกูถามให้แล้วก็ช่วยตอบกูถามให้แล้วก็สรุปตอบ ด่ากูคนเดียวพวกมึงลอยตัวใครชนะอยู่ข้างคนนั้น ไม่เลิกนะไอ้สันดานแบบเนี้ย ถ้าสันดานเป็นแบบเนี้ยมึงก็ต้องไปกดติดตามเฟิร์น ถ้าสันดานมึงเป็นแบบเนี้ยใครชนะอยู่ข้างคนนั้นมึงไปอยู่กับอีเฟิร์นเข้าใจเปล่า อีเฟิร์นก็เป็นทีมอยู่ข้างคนชนะ เข้าใจยัง ทีมอยู่ข้างคนชนะใครแพ้อีเฟิร์นทิ้ง ขนาดเมื่อคืนน่ะอยู่ทีมกูกับอีหนึ่งแท้ๆเช้ามาทัวร์พลิกกูกับอีหนึ่งโดนด่าปุ๊บอีเฟิร์นออกแถลงการทันทีเลยว่าเฟิร์นไม่เกี่ยว มึงไปกดติดตามอีเฟิร์นเดี๋ยวนี้นะ อีสัตว์ มึงไปกดติดตามอีเฟิร์นเดี๋ยวนี้เลยมึงเจอแล้วมึงเจอเนื้อคู่แล้ว มึงเจอเนื้อคู่แล้วอีเฟิร์นเนี่ย อร่อยชิบหาย เฟิร์นจะเป็นกาวตายแล้วหนึ่งดอก สักพักเปิดตัวผลิตภัณฑ์ กูเป็นหมา กูซ้อมแดกอาหารหมาแบบนึง
อืมอืม
นี่ หนู <laughs> หนูเชื่อปะ สมมุติให้เลยนะ สมมติว่าเรื่องเนี้ยคนโดนหลอกเป็นกู สมมุติเลยนะว่าเรื่องเนี้ยคนโดนหลอกเป็นกู ขอทาลิปปากดีแป๊บหนึ่งนะทาแล้วจะได้ปากดี สีลูกคุณหนู ออยติ้น ขอทาลิปปากดีหน่อยนะทาแล้วจะได้ปากดีสมมุติว่าคนโดนหลอกเป็นกู สมมุติเลยนะ ลิปนะจ๊ะพี่อาร์ตทำราคาเสร็จยัง เก้าสิบเก้าบาทสองแท่งอะ
เห็นชื่อยังไม่ได้ทำราคาเลยยังไม่ได้บอก
เก้าสิบเก้าบาท
ว่า
ไม่ไอพูดแล้ว ไอพูดตั้งแต่แรกแล้ว อย่ามาเฟียส แถมแถม
ใช่แถมเบอร์ตรงกันอ่ะ
เป็นราคาเป็นเก้าเก้าทุกอัน จากหนึ่งร้อยสิบแปดบาทแท่งหนึ่งตอนนี้ให้เป็นสองแท่ง ซื้อ matte ซื้อ matte tint อย่ามา fierce แถม oil tint สีนี้ จบ อ่ะแล้วฟังนะ หลังจากวันนี้ what that หลังจากวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ปะ เขามีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ มึงว่าใครแดกอาหารหมา มึงว่าใครจะแดกอาหารหมาสีผู้ดีปะ มึงว่าใครจะแดกอาหารหมาระหว่างมึงกับกูอ่ะ มึงว่าใครจะแดกอาหารหมา อ่ะกูถามแค่นี้แหละ มึงกับกูใครแดกอาหารหมา มึงกับกูใครจะแดกอาหารหมากูถามมึงแค่นี้ มึงกับกูใครจะแดกอาหารหมา ไม่มึงก็กู อ้าวกูไม่รู้อันนี้กูพูดไว้ก่อนเผื่อมึงกับกูก็เป็นเป็นเป็นคนที่โดนหลอกถูกไหมล่ะ เราก็พูดไว้ก่อน เราพูดไว้ก่อน กูพูดเลยหมาเตรียมไม่มีข้าวแดกอะพวกกูแย่งแดกหมด อืม ถ้ากลับไปดีกันให้ไร้ด่าเจ็ดวัน ซื้อทองมาให้กูสิบบาท กูไม่เอาหรอกคำด่า ด่าไปก็เท่านั้นด่าแล้วไม่มีประโยชน์อีหนึ่งมึงฟังกูไว้ถ้ามึงดีกันมึงซื้อทองมาให้กูด้วยสิบบาท อีนุ่นสิบบาท มึงสิบบาทซื้อมาให้กูเลยทั้งคู่ เงินเท่านั้นที่ knock everything เฮียปะ ถ้ามันสองคนดีกันนะ ซื้อทองมาให้กูทั้งคู่เลยคนละสิบบาท อีสัตว์ เสียเวลาหาแดกกูดอก จู่ๆเปิดตัวผลิตภัณฑ์นี่ดอก นั่งไลฟ์คู่กันแล้วอีเฟิร์นเป็นกาวใจอย่างเงี้ย พักค่ะ ดอกพักเลย มึงพักกับกูเดี๋ยวนี้เลย อีหนึ่งวันนี่อีหนึ่งที่แบบ ถ้ามันดีกันมันยอมให้ทองเลยสิบบาท มึงว่าอีหนึ่งจะดีไหมอ่ะไหนมึงลองทายสิ ร้องไห้ขนาดนั้นดอก อ่ะโทรศัพท์มาเร็ว ลองเกิน อืม ดีส่งดอกกุหลาบไม่ดีส่งลีลาวดีอ่ะ ดีกุหลาบไม่ดีลีลาวดี อืม